ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมมาเล่นเอาชีวิตรอดในโลกที่แรงโน้มถ่วงนั้นสลับทิศทางไปหมดเลยทุกคนจากขึ้นเป็นลงจากลงเป็นขึ้นจากขวาเป็นซ้ายจากซ้ายเป็นขวาจากนู่นจากนี่จากนั้นจากนั่นทุกคนคือแรงโน้มถ่วงในโลกนี้มันสลับกันมั่วหมดเลยทุกคนผมจะเล่นเอาชีวิตรอดผ่านหรือไม่ก็ออกไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนไปดูคลิปกันเลยโอเคแล้วผมทุกคนในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในโลกที่แรงโน้มถ่วงนั้นเขาเรียกไงล่ะหนุ่ยมันสลับทิศใช่ไหมสลับทิศสลับทาง
ฮะ ใช่ มันจะแปลนเออไม่ใช่แปลนมันคือจะปั่นป่วนไปหมดเลยโลกเนี้ยเพราะแรงโน้มถ่วงเว้ย
ทุกคน มันจะปั่นป่วนไปหมดเลยเว้ยมันจะปั่นป่วนไปหมดเลยปั่นป่วนเอาไม่ใช่เหรอโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สมมติผมยืนอยู่ตรงนี้ถ้าผมบอกว่าแรงโน้มถ่วงสลับเป็นขึ้นผมก็จะคือผมก็จะไปติดอยู่ข้างบนนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้ตรงใบไม้นี่ก็จะกลายเป็นพื้นแทนนะทุกคนนะอธิบายแล้วดูงงไหม
ใช่ งงถามผมงงไหม
เพื่อให้ไม่งงผมว่าเริ่มเกมเลยดีฝ่าแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยว
งงแบบสุดๆได้เลยครับผมขอตกปลาก่อน
ผมจะปรับแรงโน้มถ่วงเป็นขึ้นก่อนนะทุกคนตอนนี้ <laughs> หนุ่ยไม่ได้แล้วหนุ่ย
เอา
ไม่ได้แล้วหนุ่ยไม่ได้แล้ว
เอา
หนุ่ย
พี่
ลอยขึ้นไปแล้วเหรอ
ตกปลาตาย
<laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มเอาชีวิตรอดเลยดีกว่าทุกคนโอ้โหเวียนหัวมาก
พี่พีครับ ปิ้ว
มันไม่ทุกคนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่คือพี่จะปรับให้เองมาทิศเดียวกับพี่ไงแต่พี่ลืมว่าเองไม่มีหลังคากันอยู่
แกล้งสนุก
<laughs> มายืนหาหลังคาก่อนเดี๋ยวพี่กดให้พร้อมยังพี่กดแล้วนะหนุ่ย <laughs> ปึ๊บ
โอเค
มาดูเริ่มเอาชีวิตรอดกันเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะพี่จะบอกทริคให้ก็คือกด
โอ้ยปวดหัวโอ้ย
M5 เว้ยนี่กด M5 เราจะควบคุมตัวละครเราได้ง่ายขึ้นมาพอแล้วผมเล่นมุมมองนี้ทุกคน มันสลับด้วยทุกคนถ้าผมหันเมาส์ขึ้นมันก็จะเป็นลงนะทุกคนถ้าผมหันเมาส์ลงก็จะเป็นขึ้นตอนนี้งงมากเลยหันเมาส์ไปทางซ้ายผมก็จะเป็นขวาแทนนะมาตัดไม้กันหน่อยมาตัดไม้ เอ้าทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า
โอ้ทำไมผมตีพี่ไม่ได้วะ
เอ้มันทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่าอ๋อวันนึงพี่เข้าใจแล้วหนุ่ยทำไมพี่ถึงตัดไม้ไม่ได้เว้ยมันเหมือนมันจะสลับทิศสลับทางไปหมดเลยวันนึงพี่ต้องมอง
ทำไมวะ
cursor เมาส์ดีๆว่าเมาส์พี่มันเล็งโดนไม้หรือยังถ้าเล็งโดนแล้วพี่ก็จะตัดได้อ๋อพี่กดมุมมอง
พี่ใช้ F อะไรห้าเหรอ
first person อยู่อ๋อต้องมุมมอง F5 เหรอ
ผมใช้ first person เหมือนกัน
เอาทำไมตัดได้วะแป๊บนึงนะ
ผมใช้
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอลองดูหน่อยดิเราเป็นมุมมอง F5 แล้วก็หมุนเนาะ
ผมว่าเราตาย
ลำบากมากเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่หันหน้าเข้าตรงนี้ก่อนตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้ววะตอนนี้พี่หันหน้าเข้าอะไรอ่ะ
โอ้โหตกครับ
เดี๋ยว ลำบากมากทุกคนมันโคตรลำบากเลยเอา
อะไรวะพี่
ผมขุดดินข้างล่างได้อะไร
ตกครับ
โต๊ะครับกับหัวใช้ได้ไหมใช้ได้ด้วยว่ะทุกคนแต่ว่าผมตอนนี้ผมยังตัดไม้ไม่ได้เลยผมกำลังหาอยู่ว่าผมจะต้องเล็งไปยังไงวะเอ้ยอ๋อยังไม่ได้หรือเล็งไปทางขวา ไอ้นี่ไงตัดไม้แล้วตัดไม้ต้องเล็งไปทางขวาเฮ้ยโคเกมเล่นยากมากทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาชีวิตกันรอดกันไหมเนี่ยวันนี้นะฮะผมต้องเล็งไปทางขวาทุกคนนี่มันจะตัดไม้ได้นี่ไงชึบนี่มันตัดไม้ข้างหลังผมอยู่ตัวนี้ อุ้ยลำบากมากทุกคนลำบากสุดๆมาหน่อย
เล่นอะไรกันเนี่ย
พี่ได้ไม้มาแล้วหนุ่ยไหนเองอยู่ตรงไหนพี่ขอยืมโต๊ะคราฟหน่อยเดินยากมากหมุน
ตกครับหล่น โอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ตกครับอยู่นี่
หนุ่ยไหน คลิกใช้ไม่ได้อีกต้องเล็งขวาเล็งซ้าย ชึบเล็งซ้ายเอ้ยอย่าตีเดี๋ยวตกเดี๋ยว ทุกคนดูดิผมจะตกอยู่แล้วหนุ่ยใจเย็นไปนะครับคุยกัน ปึ๊บเอ้ยเอ้ยทำอะไร
เป็นไงบ้างพี่
ถ้าถามว่าเป็นไงเหรอตายไงกำลังจะตายนี่ไง นี่ทุกคนผมขาขวานแล้วทุกคน นี่ผมกำลังจะสลับขั้วแรงโน้มถ่วงกันนะหนุ่ยหาที่ยืนดีๆนะหาที่ยืนดีๆหาที่ยืนดีๆนี่นะทุกคนผมจะปรับทิศแรงโน้มถ่วงใหม่แล้วนะทุกคนเมื่อกี้เราปรับเป็นขึ้นนะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นกลับหัวอย่างนั้นนะทุกคนผมก็จะไปยืนกลับหัวแบบน้องหนุ่ยแบบเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมยืนกลับหัวแบบนั้นแหละมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะสลับทิศเป็นทิศเหนือกันนะทุกคนพร้อมหรือยังหนุ่ยพร้อมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวพี่พร้อมแล้ว
ขอสมบัติชิ้นสุดท้ายผมก่อน อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ยรอดอู้รอดรอดรอด
พี่รอดพี่รอดไหนตอนนี้พี่เหยียบอันนี้อยู่ไว้พี่เหยียบไม้โอ้โอเคโอเคไหนตัดทางนี้ดิมาครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยผมยืนได้นะผมยังยืนได้อยู่
เฮ้ย
อะไรหนุ่ยเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่ยหนุ่ยอยู่ตรงไหน
ไม่คนอยู่
หนุ่ยอยู่ตรงไหน
ที่ตัวใบไม้พี่
อยู่ตรงใบไม้พี่เหรอโอ้ยอยู่บนหัวเลยทุกคนน้องหนุ่ยอยู่บนหัวผมเลยมา
มันหัวโอ้ยโอ้ย
ตัดไม้เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องหาเหมืองก่อนนะทุกคนเราจะต้องลงเหมืองฟึบกระโดด ลงไปทางนี้โอเคโอเคพี่ไปก่อนนะหนุ่ยพี่นำหน้าไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นำหน้าไปก่อน ฟึบ เฮ้ยทุกคนต้องค่อยๆค่อยๆเล็ง เกือบตายเกือบตาย
เราด้วย
เออมา
อุ้ย
ไหวไหมไหวไหมอุ้ยมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อุ้ย
โอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้เอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่า
งำงำงำ
พี่ไปก่อนนะพี่ไปก่อนเจอกัน โอ้ยโอ้ย เกิดมาก็ตายเลยทุกคน โอ้ยโอ้ยรอบนี้เกิดมาดีนะทุกคนผมเหยียบไม้พอดีเลยทุกคนคิดว่าผมจะไปต้นนู้นได้ไหมทุกคนคอมเมนต์มาเลยคิดว่าได้ไหมทุกคนผมคิดว่าได้แน่นอนฟืบโอเคสวยหนุ่ยไปถึงไหนแล้วเจอเหมืองบ้างยัง
อยู่ที่เดิม
ขุดเหมืองให้พี่ด้วยขุดเหมืองให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่โดดไปนะตรงหินนั้นน่ะ
อยู่ที่เดิม
ฟึบ ทุกคนคิดว่าผมผ่านรูเล็กๆนี้ไปได้ปะ เฮ้ยสูงไหมปะ โอเคทุกคนผมว่าเราผ่านในรูเล็กๆนี้ไปไม่ได้เว้ยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเดี๋ยวผมลองหาทิศดูทิศทางดูก่อนเอ้ย ถ้าผมไปตรงไม้เบิร์ดตรงนั้น ลำบากมากเลยทุกคนผมจะไปยังไงดีวะผมลองตัดไม้ตรงนี้ก่อนลองตัดไม้ดูก่อนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเหลือไม้กี่บล็อกเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนิดนึงนะใจเย็นๆก่อนใจร่มๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย พี่พีเป็นไงบ้าง
ผมจะผ่านมันยังไงดีวะแป๊บนึงพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะผ่านมันยังไงดีเอ้ยคิดออกแล้ว
โอ้จะอ้วกจะอ้วก
นี่ผมวางบล็อกอุดอย่างนี้ไปไว้ทุกคนวางไงดีอะค่อยๆเดิน
โอ้
วางบล็อกโอเค
อุ้ย รอด
นี่ไงทุกคนแล้วผมก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับเว้ยค่อยๆขยับได้เลยแล้วก็ไป เฮ้ย creeper มาด้วยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  พี่จะไปได้ปะเฮ้ยพี่เจเห็นมาแต่พี่ไปไงวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนเกิดใหม่แล้วเมื่อกี้ตกที่สูงเอ๊ะผมไปตรงต้นไม้ต้นตาลนั้นทันปะ อู้เจ็บเจ็บมากผมไปตรงหนุ่ยได้ปะจะรอดปะวะเลือดผมเหลือนิดเดียวอะ อุ้ยไหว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 หนุ่ยไปทางไหนแล้วโอ้โหหนุ่ยก็ไกลพี่เกิน
จะอ้วก
โอเคงั้นทุกคนผมขุดหินตรงนี้ก่อนละกัน แยกขุดกับน้องหนุ่ยก่อนโอ้เดี๋ยวว่าเตงจะอ้วกเลยพี่ก็จะอ้วกว่ะเฮ้ยเล่นยากเหลือเกินวะ
เออ
ระวังโต๊ะครับลำบากเหลือเกินชีวิต
เออลงไปหาลงไปหา
มาหาพี่ไหม
ชุบชุบ จ้ะ
เดี๋ยวพี่ขอขุดหินก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วมันก้มยังไงวะจะก้มขุดใต้เท้าเนี่ยมันขุดตรงนี้ยังไงเนี่ยอ๋อต้องกระโดดมาตรงนี้ก่อนโอเคครับทุกคนขุดชิวๆเรื่อยๆโอ้ยตกใจ ทำไมเนี่ยหนุ่ยอยากตายกันหมดแล้วอยากตายกันหมดหรือไงเฮ้ยหนุ่ยเตรียมตัวยังพี่กำลังจะปรับ gravity เป็น
เป็นตัวอะไรพี่
west
โอเคพาผมบอก
โอ้ยตอนนี้อยู่ทางไหนใน west ทุกคนตัวผมเอียงทางไหนไม่รู้ เลยตอนนี้ไม่รู้ทิศเอียงไปทางไหนวะหนุ่ยตอนนี้ตัวเราเอียงทางไหนวะ
อุ้ย โอ้
อ๋อทางนั้นเหรอ
ทา งต้นไม้
กระโดดกระโดดเป็นยังไงวะผมจะออกยังไงดีวะเอาขุดบล็อกไปแล้วกันทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเริ่มไม่เข้าใจเริ่มงงเฮ้ยเดี๋ยวขุดหมาตรงนี้ออกดิยังไงวะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอ๋อผมอยู่ตรงนี้ทุกคนโอ้ยโอเคทุกคนโอ้ทุกคนอะไรวะตายแกตายบ่อยมากหนุ่ยเล่นยากมากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยพี่ผมลงน้ำทะเลแล้วคือผมรู้แล้วผมขับเรือ
หนุ่ยลงน้ำทะเลเหรอ แล้วพี่จะไปไงดีวะเนี่ยตอนนี้พี่ติดเต่าฟึบเฮ้ยพี่ไปไหนเฮ้ยพี่ลงทะเลพี่ลงทะเลรอดตอนนี้พี่ช้ามากพี่ลอยในทะเลช้ามากรอดแล้วทุกคนหรือว่าผมจะตายวะ หรือว่าผมจะตายในทะเลวะ เฮ้ยแย่แล้วทุกคนลอยน้ำไม่ได้เฮ้ยลอยขึ้นเหนือน้ำไม่ได้โอเคลอยได้แล้ว อ้าวแล้วก็ลอยไปไหนนะ หนุ่ยช่วยพี่ด้วยพี่ลอยไปไหนไม่รู้ หลุดโลกไปแล้วรอพี่เกิดใหม่พี่ต้องถามก่อนว่าพี่จะเกิดใหม่หรือเปล่า
พี่
อุ้ยตาย
พี่ อย่าเพิ่งทำอะไรนะผมมารับแล้ว
ไม่ต้องไอ้น้องชายเอ้ยหรือจะมารับดีเอ้ยหนุ่ยมารับผมว่ะทุกคนขึ้นด้วยขึ้นด้วย พี่ขึ้นเรือไม่ได้มาจอดใกล้ๆหน่อย พี่ขวาไม่ได้อะ ขี้ขวาที่เรือไม่ได้
ใกล้สุดแล้ว
หมุนยังไงดีวะทุกคนหมุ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 น อีกหน่อยอีกหน่อย
ใกล้กว่านี้แล้ว
ขึ้นเรือไม่ได้อ่ะคลิกที่เรือไม่ได้หรือพี่ต้องก้มหัวก้มหัวเปล่าไม่ได้ไม่ได้เลยตีหนุ่ยได้ไหมก็ไม่ได้หรือต้องทำงี้ทุกคนถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมา
อ๋อ
แล้วก็เล็งให้โดนหนุ่ย ไม่ได้หมดทุกคนหนุ่ยอยู่แบบ
เรือ
ไม่ได้มันเล็งไม่ได้เลยอะหนุ่ยกระโดดกระโดดไม่ได้ไม่ได้ถอยออกไปหน่อยได้ปะถอยออกไปหน่อยได้ปะเข้าใกล้ยิ่งคลิกไม่ได้เลยโอเคทุกคนตอนนี้ผมสลับทิศเป็นอีสแล้วนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย อีทไปทางไหนวะ
นี่ไงเอ็งเห็นพี่ไหมล่ะพี่ไปหาเองได้พี่ไปหาเองได้หนุ่ยแป๊บนึง ฟึบฟึบเฮ้ยฟึบทุกคนผมต่อบล็อกไปหาหนุ่ยหนุ่ยรอพี่แป๊บนึงเฮ้ยแป๊บรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงน้องชายเฮ้ยบล็อกหมดไม่เป็นไรบล็อกไม้ยังเหลือชึบชึบ ขี่ที่เรือ
หันหน้า เออหันอีก
หันทางไหน
หันมาทางขวาอีก
ขวาเหรอ
ขวาอีก
ขวาอีก
อ่ะกด
ไม่ได้อ่ะ
เงยขึ้นนิดนึง
เงยขึ้นเฮ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคนเฮ้ยทุกคนรอดแล้วรอดแล้ว
กดเออ
<laughs> ตบมือตบมือตบมือ
<laughs> ผ่านแล้วโอเคเนี่ย challenge
โอเคสรุป ในคลิปนี้ทุกคนผมกับน้องหน่อยก็เอาชีวิตรอดในโลกที่แรงโน้มถ่วงกับตาลปัตรได้รอดนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเราออกจากเรือก็คือไม่รอด
โอ้โหยากมาก
สรุป part นี้ก็จบได้ด้วยดีด้วยการเรา
ได้
craft เรือและรอดได้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มาเล่นเอาชีวิตรอดหรือมาทำอะไรในโลกที่แรงโน้มถ่วงนั้นมันกลับตาลปัตรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันใน
จบเกมไปอ้วกดีกว่าไม่ไหวละ
part หน้านะทุกคน <laughs> จะอ้วกเลยใช่ไหมพี่ก็จะอ้วกก่อนคนดูจะอ้วกวะ
ไม่ไหวแล้วจะอ้วก แล้วผมเพิ่งดื่มน้ำด้วย
คนดูมึนหัวไหมผมมึนหัวมากเลยว่ะทุกคนโอเคครับทุกคน
ก่อนมาอัด ก่อน มาอัดคลิปผมดื่มน้ำไปด้วยดื่มไปเยอะเลยจะอ้วก
โอเค มาใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe น้องช่องน้องหนุ่ยด้วยตอนนี้จะกี่ sub ไปแล้วพวกเราเนี่ย
300ผม335ครับอย่าลืมกดให้ถึง340ทุกคน
หนุ่ ยจะ340แล้วส่วนผมก็จะ 20,000 แล้วนะทุกคนช่วยกันกดไลค์กด sub เลยทุกคนเจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายหนุ่ยพี่ก็บ๊ายบายด้วยไปแล้ว
บาย ไปด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยรอด
สรุปยังไง
เฮ้ย ไป
ตอนนี้พี่อยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้
เรื่องกด spacebar ดิ
เอาเฮ้ย
เออกด shift
พี่ไปไหนเฮ้ย ลอยขึ้นท้องฟ้าไปแล้วลอยขึ้นท้องฟ้าไปแล้วทุกคน เออ